เรียวมะไสยเวทสีเหลือง โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม อาร์ วี บนเว็บได้เร็วสุดๆเปลี่ยนกันใช้แลก Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า สองแสน คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม อะไรวะก็ผมอยากกินอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอวี
แล้วโรแอนมันไม่บอกผมน้องเพชรมันไม่บอกผมแล้วผมก็ไปจบที่ฮาจิบังเลยโอ้อะไรวะแม่งที่จริงผมอยากไปกินแหลมครับแต่แบบปกติตอนผมไปกินแหลมอ่ะผมจะไปกินกับแม่
กับศัตรูไปด้วยกัน
ประมาณนั้นครับผมเนาะขี้ขี้อะไรน้องขี้อะไรเรียวมาขี้อะไร เรียวมาขี้อะไรก่อนรู้เรื่องแค่นั้นเดี๋ยวก็ได้รู้ให้มันได้จบๆกันไปขอบคุณคุณนิกกี้ที่ส่งดอกกุหลาบให้นะขอขอบพระคุณมากครับไหนบอกกินข้าวมาไม่บอกอ่าผมกินข้าวมาแล้วแต่มันไม่อิ่มไงผมกินเป็นไข่เจียวกับไอ อ่าได้เล่นนะ ผมกินไข่เจียวกับไอ น้ำพริกปูม้ามาครับแต่มันไม่อิ่มนะเอ้ยพูดถึงซูชิโร่จองไว้ว่าอ่าเดี๋ยวผมอ่านเป็นไม่ทันคุณน้ำตาลเรียบร้อย <laughs> ผมอ่านเป็นไม่ทันไอ้นี่ก็ดึงจังเลยเฮ้ยใจเย็นไอ้น้องเว้ยเว้ยคือยีน่าจะแพ้เดนคิวก่อนเหรอ
ป้อง โดนมาด้วยอ่านเมนโว้ย
ยีน่ากำลังจะแพ้เดนคิวก่อนอุ๊
จะให้เล่นไหมพี่ฝอยบอกมา
เอ้ย เล่นเล่นได้ครับผมเอาเลยเอลสูผมว่าตัวมันก็โหดเว้ยเอลสูอ่ะตัวแม่งโคตรโหดนะครับผมบอกว่ากระสุนจุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี แล้วก็ High Velocity ไง อย่างเงี้ยแรงแรงไงน้องแรงให้มันได้จบๆกันไปเว้ยน้องประมาณนั้นอยากเล่นอะไรเล่นเลยครับผมเอ้ยอย่าอย่าแบนนะทีมทีมเราอย่าแบนเอลสูกันนะทีมเราอย่าแบนเอลสูกันนะไม่ไม่ดีไม่ดีนะครับเอลสูมันเป็นตัวหนึ่งที่สามารถสร้างความพลิกฝันเอ้ยพลิกพลิกฝันใน fight ได้เลยนะครับผมเนี่ยก็ให้มันได้จบๆกันไปคืออ่าเรียบร้อยเหมือนว่ายีนาจะห้าวมากนะครับผมก็โดนเลยใจเย็นยีนาค่อยๆคุยกันหน่อยเกมนี้ยีนา damage ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้รู้กันแน่เกมนี้ damage ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ รู้เรื่องโดนโดนโดนนะโดนนะโดนนะยีนา damage ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ยใส่ใส่ใส่เดี๋ยวมันก็จะตีเป้า อุ้ยอุ้ยเรือมาเวทแหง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 เรือเรือมาเวทแหงแหงอุ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่ามาแล้วมาแล้วเว้ยคุณดูมาแล้วมาแล้วมาแล้วรู้เรื่องดิรู้เรื่องดิโดนนะเรียวมาอาร์ damage โดนเรียวมาอาร์ damage กูแน่ไหวไหวเว้ยไหวเว้ย go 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 ชิวๆกันอยู่ละเกมนี้เพื่อนเราไหวกันนะ เกมนี้เพื่อนเราสู้ๆกันเลยอยากใส่ก็ใส่ครับ อยากใส่ก็ใส่ครับเอ้ยเอ้ยมันมันจะดึงอะไรอ่ะมันจะดึงอะไรอ่ะอันนี้เรียกเรือเธอนะอันนี้เรียกเรียกเรียกเรือเธอนะเอ้ยมันมันมันดึงไปแล้วมันเป้าเอ้ยเหมือนว่าเราจะคนละเป้าหมายกันนะเออเพื่อนกูไปแล้วแล้วก็จ่ายไปหนึ่งทีอุ้ยก็อาจจะเจ็บๆหน่อยนะ มันก็อาจจะเจ็บๆหน่อยนะน้องมามาว่ะมาว่ะ เฮ้ยผมว่าเรียวมาเวทแม่งของจริงว่ะ เฮ้ยว่าไปแต่ไอยีนามันโดนปั๊มไปสองตัวนะเฮ้ยไอไคโตะมันไม่ได้เล่นฉลามมันง่อยเลยวะเอาเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโดนนะ แล้วก็จะใส่เลยโดนเลยมาเวทผมแน่เล่นทั้งทีมตัวเท่าไหร่ครับอาสามร้อยครับผมสามร้อยได้เหมา stream เล่นกับผมยันจบ stream เลยครับผมวันนี้ผมปิด stream ประมาณบ่ายโมงบวกลบแล้วหลังจากผมอ่า stream เสร็จเดี๋ยวผมไปทานตีน้อยแล้วผมหิวมากเลยขอบคุณคุณธงขอบคุณทุกๆคนด้วยนะผมที่สนับสนุนคิวดาบเป็นค่าตีน้อยนะผมขอบพระคุณมากครับโคตรอยากกินตีน้อยเลยผมอยากกินน้ำซุปต้มยำอ่ะ น้ำซุปต้มยำนี่อร่อยสุดละจริงโคตรอร่อยเลยงำงำงำแบบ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 คิวกอด เนี่ยอร่อยอร่อยนะอะไรตอนเย็น stream ไหม stream ครับผมตอนเย็น stream ครับผม รู้เรื่องแน่ไอ้ฝั่งตรงข้าม แป๊บหนึ่งนะ อ๋อโอเคผมนึกว่าผมกำลังจะออกอโพคาลิปเพราะว่าของของมันทับกันนะอันนี้ของมันทับกันนะโดนนะหนึ่งดึบสองดึบเป้า อุ้ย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 แหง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 มาแล้ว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  ไอ้ทูเลนมันกลับบ้านเว้ยคนดูผมว่าไอ้ทูเลนมันกลับบ้านก็ก็ใส่ไว้เลยก่อนเลยใส่เป้า อุ้ยแรงแรงแล้วแรงแรงแรงนะน้องแรงนะน้องแรงนะน้องพี่พี่แรงนะน้องก็ก็โดนดิก็ก็โดนดิจะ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 ดูดอะไรจะดูดอะไรจะดูดอะไรจะดูดจะดูดอะไร ไหวไหวไหวอยู่แล้วเอาไว้เอาไว้เอาหน่อยนะดูดูด้วยทุกคนก็เกรงใจเรียวมาเวทผมด้วยนะถ้าเกมนี้เรียวมาเวทผม เอ็ม วี พี แล้วก็เราได้รู้เรื่องกันนะครับผมนี่โดนโดนนะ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 ไอ้ทูเลนเนี่ยก็โดนไอ้ทูเลนเดี๋ยวมันก็โดนนั่นเอง the fear มันมันอู้อย่างนะมันอู้อย่างนะก็โดนนะเป้า แล้วก็ใส่แล้วโอ้ยแรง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  True stand for ball see cause and effect judge right from wrong ก็โดนนะแต่แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าแวนกูไปแล้วอ่ะป่ะเดี๋ยวได้เลนบนก็คุ้มแล้วครับได้เลนบนคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่ใจเย็นอุ้ย กำลังแหละกำลังมีของกำลังมีของ รู้เรื่องแน่อะไรอ่ะขอหาเซตเอลสูที่แรงๆที่สุดไปอ่ะเต็มที่แล้วคุณธงเอาเลยนะเอาเลยน้องขอแรงที่สุดของเอลสูให้พี่หน่อยนะผมนะเล่นได้เต็มที่แล้วครับเอลสูอ่ะเอลสูนี่ผมผมไหวนะเพราะว่าเอลสูตัวมันแบบคอย snipe ให้อย่างเงี้ยคอยตัดเลือดฝั่งตรงข้ามให้ทุกคนดูคิวก่อนเดี๋ยวผม solo queue คิวกรัดจิสรัว พารินา กลัวกลัวเจ็บๆนะเจ็บๆนะให้มันเจ็บไปก่อนให้มันเจ็บไปก่อนแต่เหมือนว่าเลนกลางของเราจะโดนกันแล้วผมไปไม่ทันนะขออภัยด้วยขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผมแต่ไอทูเลนมันอยู่แถวไหนนะเอ้ยเคลียร์เคลียร์ไอทูเลนกลับบ้านเหรอหรืออย่างใดอ่ะมาฮู้เด้อมาฮู้มาฮู้ครับมาฮู้ครับแต่ก็ไหวๆชิวๆกันนะคนดูเอ้ยเรียวมาเวทมันเคลียร์ creep โคตรไวอ่ะคนดูเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยตัวตัวสุดโหดนะตัวสุดโหดนะตัวสุดโหดนะยีนาไม่เป็นไรน้องยีนาไม่เป็นไรผมว่าว่าจะว้าไปเลนกลางนะแต่ผมกลัวแก๊กมาดึงผมก็มามาป้าเออมาปั้มสองดีกว่าโอเคแล้วก็ฟาร์มกันต่อเลยตอนนี้เราต้องหาพยายามหา stack เวท โดนแน่ โดนแน่แค่นั้น ทุกคนดู รู้เรื่อง เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามโดนแน่ รู้เรื่องดิเนี่ย เนี่ยจะอี้คิงได้รู้ คิงได้ฮูแน่คิงได้ฮูแน่โอ้จะจะดูดอย่างไรโอ้ดูดดูดโอ้ดูดดูดโซนว่าสั้นว่ะโอ้ดูดโซน โอ้อย่างน่ะอย่างน่ะฟิกฟิกเกอร์ดูดโซนโอ้ อย่างน่ะอย่างน่ะโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเรื่อยเนี่ยเนี่ยไปเรื่อยนี่เคลียร์คลิปเลยเอ้ยไดไดป้อมเลยงี้เอ้ยงี้งี้ไดป้อมเลยอ่ะแดดแล้วป้อง เรียบร้อยไปเว้ยไปเว้ยไปต่อเว้ยไปต่อเว้ยเรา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 ใส่พวกมันได้ต่อนะเราเราเราใส่พวกมันได้ต่อนะเพราะว่าเรามีอโพคาลิปอโพคาลิปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยแล้วก็เราจะออกอาโกนี่ดาบติดพิษนะผมท็อก Toxic Sting Toxic Sting โดนนะปัง แล้วก็ใส่เลยมาดีมาดีมาดีเจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บนะโมทอสฝากต่อด้วยสวยๆครับเอ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยชิวๆกันนะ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 คือคืออะไรแก๊กแก๊กทำอะไรอ่ะแก๊กแก๊กทำอะไรแค่นั้น แก๊กทำอะไรก่อนอู้ยังเหรอ อู้อะผมเจ็บว่ะถอยก่อนลองคิวก่อนมาแล้วผ่ารีเดอตายหมดนะ ผมว่าเรียวมะเวทก็สุดโหดว่ะ รู้เรื่องว่ะเอ้ยมันได้จบๆกันไปพี่ฝ่ายครับผมขอเสริมหนึ่งหนึ่งหน่อยครับอะ ขอเสริมหนึ่งหนึ่งนี่คือยังไงครับคุณจะมีสาระหนึ่งหนึ่งมาเหรอสาระหนึ่งหนึ่งในวันนี้ก็คือถ้าคุณโดนผลจากเอฟเฟกต์ตัดเลือดแล้วเวลาคุณไปเก็บเลือดเลนกลางคุณก็จะโดนผลตัดเลือดประมาณนั้นผมเสียค่าโง่ไปกับพี่กิตเอง ทำไรอะคิวก่อนคิวก่อนทำไรอะ แรงแรงนะคนดูผมผมแรงนะผมแรงนะผมแรงนะผมผมแรงนะผมแรงนะมาดิมาดิมาดิพาริน่า เจ็บเจ็บเจ็บมาดิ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 มาละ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 มันหมดแล้วมันหมดแล้วไอคิวก่อนอะไอคิวก่อนมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันเกลี้ยงแล้ว เรือนนมน้ำนมน้ำโดนดีโดนดีเฮ้ยแต่ยีนามันแปดคิวแล้วคนดูเฮ้ยเป็นไปปั๊มมาจากไหนเนี่ยยีนากูเนี่ย เฮ้ยยีนามันไปปั๊มคิวมาจากไหนเนี่ยอุ้ยโหดโหดโหดเต็มตี้เด้อเต็มตี้เด้อยีนาเต็มตี้เด้อเต็มตี้เด้อเอ้ยเอาไงต่อเอาเอาบูเอายังไงต่อหรอเอาเอาบูดีวะน้องไปเว้ยไปเว้ยดาบติดพิษนะคนดูยิ่งยิ่งยิ่งจิ้มก็ก็ยิ่งมี damage อะยิ่งยิ่งจิ้ม damage ยิ่งพุ่งพล่านอ่ะก็ใครใครเขาตี dark กันวะเราตีมังกรกันดีกว่าเออเราตีมังกรเพื่อเร่ง damage ไงเพราะว่ามันเพิ่มเขาเรียกว่าพลังโจมตีของเรานะเพราะว่าพลังโจมตีของเราให้เราตีแรงยิ่งขึ้นแล้วก็ burst damage ได้อย่างรุนแรงมากขึ้นนะผมเอาวะเชิดใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องน้องค่อยๆคุยกันหน่อยนะสำหรับไอ้แก๊กก็ไอ้แก๊กก็ใจเย็นนะน้อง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 แก๊กใจเย็นครับป้าเดี๋ยวเราถอยกันดีกว่าโอ้ เอามังกรมังกรเพิ่ม damage มังกรเพิ่ม damage แบบ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะตีได้เดี๋ยวก็รู้เรื่องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้มันได้จบกันไปนะไอ้ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยดูดูดู damage เวทผมดู damage เวทผมแรงแรงนะแรงนะแรงนะแรงแรงนะแรงนะแรงนะแรงแรงนะแรงนะแรงนะนี่มันไม่ตีด้วยอ่ะระวังนะซ้ายมือเออ
ป้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับชิวๆนะชิวๆนะแล้วเราก็ค่อยคุยกันไปใจเย็นครับ
โดนมันโว้ยอ่านเมนโว้ย
ขอเล่นด้วยตาหน้า
อ่ะได้ได้ครับผมคุณต้นไม้คุณต้นไม้อ่ะเต็มเต็มเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับไหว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 นะไหวไหวนะเราชิวๆกันอยู่แล้วผมกำลังไปนะครับผมผมกำลังไปครับผมกำลังไปไม่ต้องห่วงนะผมกำลังไปเดี๋ยวพวกมันก็จะได้ได้รู้เรื่องเดี๋ยวมันก็จะได้รู้เรื่องสีปัง เจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บนะ
ทำเพื่ออะไร
อืม อืม
Your tower has been destroyed.
เอาเกมนำหายไปแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ในเกมนำมา ฮัลโหลน้องชาย แล้วเกมเกมนำมา
Been destroyed.
กูตายยัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมีดูดเลือดแล้วมีดูดเลือดแล้วมีดูดเลือดแล้วตีตีแล้วดูดเลือดจุบจวบอะตีแล้วดูดเลือดจุบจวบอะตีแล้วดูดเลือดจุบจวบอะตีตีแล้วดูดเลือดจุบจวบอะก็ก็โดนนะก็ก็โดนนะแจ๊ะจีเจ็บเจ็บนะเจ็บนะเอาฟลอร์ดคุงบอกกูทนไม่ไหวแล้วแต่เราก็ใจเย็นๆกันก่อนนะค่อยๆคุยกันไปไอ้ทูเลนคิงก็มาแล้วไอ้ทูเลนคิงก็มาแล้วไอ้กูแรงแรงรุนแรงเที่ยงตรงแรงแม่นยำรุนแรงเที่ยงตรงแรงแม่นยำฝั่งตรงข้ามมันเดินสามเดินสี่ตลอดเลย วะใครโตเอาไงดีวะ เราเราออไฟเล่นไหมผมผมเริ่มทนไม่ไหวละจริงจริงจริงเราเราเราออไฟเล่นไหมผมผมไม่ไหวละให้เอ้ยเอาฟอร์ดมาเข้านะเอาฟอร์ดมาเข้านะใส่ไหมเล่าเอาฟอร์ดมาเข้านะก็ก็สองดึบปังอุ้ยอุ้ยแรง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 มันจะดูดระวังมันจะดูดสตันแล้วฟันไปแล้วฟันไปแล้วฟันไปแล้วโอเคโดน execute ไปเลยก็ก็โดนนะไอ้นี่แต่กูมั่วแต่กูมั่วใจเย็นนะแต่เอ้ยเอ้ยตัวอะไรขี่สเก็ตบอร์ดมาโอ้ยพารีน่าโอเคไอ้ทูเลนมันได้ไหลเยี่ยม
An ally has been defeated.
ใจเย็นทูเลนน้องจ้าหนึ่งดึบสองดึบสี่เอาเลยเอาว่ะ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 โดนโดนนะโดนโดนไปดิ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 ผมผมผมรอผมรอใส่อยู่ผมรอใส่อยู่ผมรอใส่อยู่น้องผมรอ
An ally has been defeated.
มันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่ม ปัง เจ็บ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 มาดิมา อุ้ยตัวโทนโหดอ่ะเฮ้ยเผารีเนอร์อ่ะเฮ้ยเผารีเนอร์ตัวโคตรโหดเลยอ่ะอุ้ยน่าน่ากลัวจริงๆเฮ้ยมาตีมังกรเราตี dark ไหมใครโตให้ไวเลย ใครโตให้ไวเลยพี่แม่งยิ่งตี object ช้าอยู่ไปสู้ไว้เฮ้ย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 ไม่ได้วะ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 เอ้ยพาวเวอรีเนอร์ใจเย็นนะเอ้ยมันเกิดตีไปแล้วเว้ยไอวีล่าเนี่ยมันมารอจุบเว้ยมันรอแก๊กดึงแล้วก็วีล่าจุบประมาณนี้สูตรสูตรสูตรของมันดูสูตรของมันนะดูสูตรของมันพยายามใจเย็นนิ่งๆกันเข้าไว้คนดูนั่นนั่นก็ก็ก็โดนนะก็ก็โดน ผมกลับบ้านก่อนได้ป่ะผมกลับบ้านก่อนได้ป่ะ ใครเขากลับกันวะแค่นั้นใครเขากลับกันวะไอโมทอสกูใส่แล้วฮาริน่าเชี่ยเลือดไม่ลดเลยว้ายเลือดมันไม่ลดเลยอ่ะไอแวนกูไปแล้วอ่ะไอแวนกูไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่เชี่ยก็กระโดด
Down.
แค่นั้นแค่นั้นโอ้โหตัวฟรีกูไปคนแรกเลยก็ ใครโตะ เอาไงต่อน้องเราเรามาประชุมแผนเรามาประชุมแผนก่อนน้องมาประชุมแผนมาประชุมแผนเราจะต้องจัดการ แก๊กก่อน แก๊กตายก่อนจบเฮ้ยนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แก๊กตายก่อนจบ แก๊กตายก่อนเจ๊งแค่นั้นให้มันได้จบกันไปเว้ย
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ให้มันได้จบกันไปเว้ยไอวีล่าแม่งรอจุ๊บอะผมเล่นไงอะ
Your tower has been destroyed.
ไอวีล่ารอจุ๊บกูเล่นไงวะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้ โอ้โห ดูของเสร็จอะไรผมรู้จักแต่สมเสร็จอะน้องของเสร็จหนึ่งหนึ่งนี่คืออะไร กูรู้จักแต่สมเสร็จ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ผมว่าไอวีล่าแม่งต้องโดนกูละ
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ดูดอะไร ดูดอะไรน้อง ดูดอะไรน้อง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 
Enemy has been
ดูดอะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยเอ้ยผมผมมีแข่งละ
ultimate.
ผมมีแข่งละเดี๋ยวพวกแม่งก็รู้นะ เดี๋ยวมันก็ได้รู้ไอ้วีล่ามันทำอะไรผมไม่ได้ละ ผมมีแข่งละ
An enemy has been
โดนแน่เรียวมะมีแข็งแข็งโป๊กที่จริงอะเราต้องไปตี dark ครับ ที่จริงเราต้องไปตี dark ครับผมเคลียร์เลนคนเดียวได้อยู่ผมเคลียร์เลนคนเดียวได้อยู่แต่แวนมาอยู่กับผมอันนั้นไม่เป็นไรโอเคโมทอสกูไปแล้ว
defeated.
เออเอาไงดีวะ กันว่าไงอะ แวนอย่าเดินตัดไปนะตายนะ เดินตัดไปตายนะ เจ็บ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 เบิ้ลเลยมาดิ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  <laughs> มาดิมาดิแล้วเรารีเลือดได้เรื่อยๆนะคนดูแล้วแล้วตัวตัวเรารีเลือดได้เรื่อยๆด้วยเราจะตี dark ไหมครับหรือว่าอย่างใดตอนเนี้ยผมผมว่ามันมัน มันเมินละมันเมินละมันเอ้ย พุ่งชนวีล่ากดแข็งมันวืดตายแค่นั้นพุ่งชนวีล่ากดแข็งมันวืดตาย โว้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 ไอตัวนี้ใจเย็นผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ดา damage ผมแรงมาก damage ผมแรง damage ผมแรงช่วยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยช่วยผมก็ดีเอ้ยโดนดีแข็งดิ เดี๋ยวปลาไหลแข็งปลาไหลแข็งปลาไหลโดนเลยเฮ้ยมามาดิวะมาดิวะไอ้ไอ้แก๊กก่อนไอ้แก๊กก่อนมึงจะสู้เหรอไอ้แก๊กจะสู้เหรอโดนนะนะ นี่นี่ไอ้ไอ้แก๊กเจ็บมากไอ้แก๊กเจ็บมากไอ้แก๊กเจ็บมากไอ้แก๊กโคตรเจ็บอ่ะไอ้แก๊กโคตรเจ็บอ่ะไอ้แก๊กทนไม่ไหวด้วยอ่ะก็โดนนะปัง นี่รีเลือดไอ้แก๊กเรื่อยๆนี่ไอ้แก๊กมันยังกลัวผมอ่ะเอาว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 ่ะโมโมทอสมาแล้วโมโมทอสมาแล้วโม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 ทาโร่ป้อง ทันทันนิดเลยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะป้าเดี๋ยวเราตีตี dark ไหม ตี dark ไหมตอนนี้เริ่ม เริ่มเริ่มเละเทะละทีมกูอ่าแวนอ๋อแวนอ่าโอเคเราช่างช่างหัวเลนล่างมันครับช่างหัวเลนล่างมันไอ้ไคโตะมันมันน่าจะเกิดมากันทันอยู่ไหวไหวเว้ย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 ชิวๆนะชิวๆนะเราต้องตี dark แล้วเราต้องตี dark เพื่อรักษาสมดุลของโลกเราต้องตี dark เพื่อรักษาสมดุลของโลกเร็วๆเร็วให้ไวเลยให้ไวเลยแหวนเร็วกว่านี้ไอ้น้องเร็วอย่ากูจะตายแล้วเออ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 โอเคได้ dark ได้ dark คุ้มคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้วรอดอยู่รอดให้ได้นะเอาฟลอดคุ้ง เอาฟอนกูไปแล้วอ่าเราว่าเราต้องถอย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจอเรียวมะอาร์ต damage กูเข้าไปแค่นั้นเจอเรียวมะอาร์ต damage กูเข้าไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคนดูโอเคชิวเว้ยชิวเว้ยชิวเว้ยเอาเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะแล้วเดี๋ยวรู้เรื่อง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไอ้อันนี้เขาเรียกว่าท้าทายอำนาจมืดนะท้าทายอำนาจ K3D ให้มันได้จบๆกันไปเว้ยเอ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 ้ยอะไรน้องอะไรน้องผารีเนอร์เหรอผารีเนอร์นี่แรงแรงปาดทีละสองพันปาด passive หนึ่งพันแล้วก็ damage เวทอีกหนึ่งพันอ่ะเอาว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 ่ะกลัวกลัวดิกลัวกลัวดิดึงดึงมั่วดึงมั่วแล้วดึงดึงมั่วมั่วแล้วเอาเว้ยเอาเว้ย หลบหลบด้วยหลบด้วยกลัวดิกลัวดิกลัวไปดิกลัวไปดิแล้วทำไมอันนี้กูได้ dark จริงมั้ยเนี่ย อันนี้กูได้ dark จริง เออไหวไหวนะไหวนะรอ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 โมทอสเราเกิดโมทอสเราเกิดแล้วโมทอสก็ใส่ดิโมทอสทั้งทั้งเกิดทั้งใส่อะปัง โอเคเจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บนะผมพยายามช่วยอยู่ผมพยายามช่วยอยู่เอ้ยแต่แต่คิวก่อนมึงก็ใจเย็นๆกันหน่อยคิวก่อนใจเย็นแล้วฟังฉันสักหน่อยนะเอ้ยแต่แวนกูฟรีแวนกูฟรีมากแวนแวนฟรีได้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 เกิดมาหนึ่งตัวโอเคผมผมรับให้ผมรับให้ไม่เป็นไรนะครับผมเอ้ยแต่แต่แวนกูโดนแล้วบารินะอุ้ยแข็ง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 ไม่พออออเกิดด้วยออเกิดด้วยเอาวะเอาวะเจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บนะแวนแวนแวน โอเคได้คิวก่อนมาด้วยเว้ยไปไปกันต่อไปกันต่อวันละครับเสียสี่แล้วไปเก้าเก้าเก้า Power Ranger เราเราจะสู้เราจะสู้ไงน้องเราเราจะสู้เราเราเราจะสู้อย่างสุดความสามารถของพวกเราไปไปกันต่อเว้ยมันมันนี่โดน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 ไดนะโดนไดนะโดนไดนะโดนไดนะดิ้นอะไรป๊อก แล้วก็ใส่เลยเอาเด้มาเด้ไหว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 นะคนดูชิวๆกันอยู่แล้วชิวๆกันอยู่แล้วไปเว้ย โอเคเร็วๆสิคิดระดับอันนี้ไม่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะไม่ได้อยู่ในสคริปต์แต่กูจะออกอมนี่อาร์ม <laughs> กูต้องออกอมนี่อาร์มแล้วไปไปไปกันต่อไปกันต่อจบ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 ไปสามทางก็มาดิวะเลียวมาอาร์ต damage ของคิวดับเฮ้ย หยอเซีย ก็ให้มันได้จบจบกันไปนี่โดนนะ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 ให้มันได้จบจบกันไปเป็นไงเรือมาเวท แค่นั้น เซ็ก เฮ้ย ซิก ซิก ปัง เนี่ยโดนโดนโดนเลยโดนนะแบบซิกก็ ก็ดูใครเอ็มนี่โดนนะโดนนะเลียวมาอาร์ตเมด เลียวมาอาร์ตเมดก็ เอาวะ ไคโตะจบนะคุณน้ำตาลไคโตะมันไม่ได้แบก ผมตั้งหากนี่โดนเลยโดนเลยซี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  ก็ก็ก็ดู damage ผมด้วย ผมมากที่สุดในหมู่คนแค่นั้นดูดู damage ผมแล้วก็ก็ดา damage มันฟ้องอ่ะน้องๆ <laughs> ก็น้องๆครับก็ damage พี่มันฟ้องน่ะอืมก็เออดูนะ Damage เยอะจัดโดนดิเรียวมะอัด damage แม่งโหดจริงคนดูจริงๆเลยนะอัด damage เนี่ยแบบ damage แสนสองอ่ะแบบจิ๊กๆอ่ะแบบจิ๊กๆอ่ะแบบโดนจิ๊กๆเลยแต่แต่แวนแวน damage แปดหมื่นนี่ แวน damage แปดหมื่นนี่โดนโดนผมนะแวน damage แปดหมื่นนี่ โดนโดนผมนะโดนโดนผมนะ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 ก็นั่นแหละจบละแม่ง ก็เอา ลองเอาไปใช้กันดูครับแพ้ไปก็อย่าอะไรผมแล้วกันเรียวมะเวท
ป้อง โดนมาด้วยอ่านเมนโว้ย
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ขอเล่นด้วยสักตานึงนะ
ได้ได้ครับผมคุณชวิตทักส่วนตัวมาได้เลยครับผมเดี๋ยวถ้าถึงคิวของคุณเดี๋ยวผมจะให้เรื่องห้องไปนะครับ ไป